เนี่ย กะนะ ชุดคุ้นๆนะ
ชุดเมื่อวาน
อืม อืม พี่เบนซ์ไปไหน นานนะ
อ๋อเมื่อกี้
อืม
ได้
พี่หงหยกมุกของพี่หงหยกอุ่นนี่นะ แล้วก็ฟอสอยู่นี่นะ
จ้ะ
เอา3 ฟองเลยไหม
ฮะ สามฟองเลยเหรอ
ไม่เป็นไรเพราะเราเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ทันครูมานะ
อืมอ่า
อืม
ฮัลโหล
เออ อ่ะค่อยๆค่อยๆพูดค่อยๆพูดหายใจกันหายใจทางจมูกปิดปากไว้
ท่านี้ค่ะโหที่เป็น ให้มันเท่ากันให้มันตั้งฉากพอไม่มองกระจกมันไม่แน่ใจว่าอันไหน
ตั้งฉากหรือว่า
อืม
ว้าวคืออะไรอ่ะ บัดดี้คิดว่าเราไม่กินผักเหรอ
เราเอาผักให้มุกไปหมดเลยของเรา
อุ้ยมดขึ้นอ่ะ
ไหน
นี่
ไหน ไม่ใช่ก็พอ
เดี๋ยวก่อน
เร็วๆรีบกิน
เดี๋ยว ว้าว เฮ้ยทำไงอ่ะ ไอ้บัดดี้โคตรเจ๋งอ่ะ
ไม่รู้ถามบัดดี้เธอดิ
ทำไข่ไงวะ โอ้ ว้าว
เลิศไหม
เลิศอ่ะ อย่ามาอิดอย่ามาอิด
มันทำไงวะน่ะ
เออทำไง ตอนนี้ความรู้สึกเหมือนน้ำตาลตกอะ
เอาเกลือแร่ไหม
แบบ
รีบกินเดี๋ยวเราเข้าไปเอาตรงนู้นได้ให้
ร่างกายเหมือนคนแก่เลย
อืมหวานจริงๆว่า อร่อยจัง หอมเมลอนด้วยนะเธอ มาแล่ไหม
พอ ไม่ได้ท้องเสีย หมายถึงว่า ไม่มีแรง น้ำตาลตกไม่มีแรง โอ้ย เป็นอะไรวันนี้วะเนี่ย ค่ะ
เออมีมะนาวนี่
อืม
เอาไหม
อืม กี่ซี่สอง เธอมีบัวลอยอยู่ปะ
ไม่มีค่ะ
ข้างบนนะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะ
อ้วนเอ้ย
นี่ข้าวผัดกี่กล่อง
ของเดียว
พระเจ้าโคตรเยอะ
เพี้ยนกล่องนะ
ไม่คิดกับ นี่โดนด่าเลยอยากกินซาลาปี้อ่ะ เจ็บคอ
เจ็บคอไม่ต้องกิน
ไม่คิดกับความปวดร้าว ไม่คิดกับความปวดร้าวร้าวร้าว คือเมื่อเช้ามันลุกไม่ขึ้นเลยว่าปวดหัวมาก
กินยายัง
เมื่อวานผมไปอาบน้ำเร็ว ไม่ไหวอะ
อืม กินยาอย่าเอายาให้ ให้กินข้าว
โอ้ย ไง บันดี้น่ารักว่ะ แต่ว่าบันดี้เป็นผู้หญิงแน่นอน
นกว่างั้นอ่ะ อยากรู้มันทำไงเดี๋ยวไปถามมัน นั่งหลังตรงค่อยๆหายใจ